กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อกับผมคือเก่านะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ด การกินไม่ทำไม่จ่อยนะครับ มาในช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ น่าน59นะครับ เบอร์ 18 เหลืองแล้วครับ เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ พี่น้อง ฉีดพ่นแต่ปุ๋ยทางใบนะครับ ของกิฟฟารีนนะครับ มื้อนี้ก็ออกมาเบิ่งนะครับ ฝั่งพุ้นก็เริ่มเหลืองแล้วครับ นี่ครับ ก็น่าสิได้เกี่ยวแล้วครับ อีกประมาณวันที่ 10 วันที่ 10 13 14 15 เดือนหน้านะครับ พฤศจิ โอ้ย เดือนนี้แหละครับ เดือนนี้ครับ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 1 เนาะ เดือนนี้ก็น่าสิได้เกี่ยวนะครับ น่าน 59 นะครับ นี่ครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินจักกระสอบนะครับ ฉีดพ่นแต่ปุ๋ยทางใบของกิฟฟารีนนะครับ แต่ว่ากะเบิ่งฮวงกะบ่ใหญ่เท่าปุ๋ย ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ฮวงนะครับบ่ใหญ่เท่าเขาใส่ปุ๋ยทางดิน แล้วก็ฉีดพ่นทางใบนำนะครับ อันนี้ก็นี่นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ นี่ครับ ทั้งเบิดอยู่นี่มี 4 ไร่นะครับ อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็พี้ครับ ฝั่งพุ้นอีกนะครับ เหลืองเบิดละครับ เหลืองเบิดละนะครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ เหลืองเบิดพุ้นนะ เหลืองแล้วครับ น่าจะได้เกี่ยวกันหมู่อยู่นะครับ เบอร์ 17 พี้ครับ เบอร์ 17 เบิ่งนะครับ เบอร์ 17 กับเบอร์ 18 ก็สิต่างกันอยู่ครับ เบอร์ 17 ฉีดพ่นทางใบแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดินนำนะครับ สามรอบนะครับ นี่ครับ ผลออกมากะฮวงใหญ่ดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ฉีดพ่นแต่ปุ๋ยทางใบอย่างเดียวนะครับ เบอร์ 18 ต้นก็สิสูงลื่นกันอยู่ครับ อันใส่ปุ๋ยทางดินก็สิต้นสูงกว่านะครับ นี่ครับ ฮวงก็สิใหญ่กว่านะครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ อันนี้ใส่ปุ๋ย ฉีดพ่นแต่ปุ๋ยทางใบก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนได้หลายนะครับ ฝั่งนี้นะครับ 4 ไร่นะครับ ใส่ปุ๋ยสามเทื่อนะครับ ก็เบิดเกือบหมื่นนะครับ ของผม 12 ไร่นะครับ ฉีดพ่นสี่เทื่อนะครับ เบิด 4,000 นะครับ นิดๆนะครับ บ่ถึง 4,000 ซ้ำนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่า ลดต้นทุนได้หลายเติบอยู่นะครับ เบิ่งข้าวกะโอเคครับ ใช้ได้นะครับ บ่ถึงกับว่าบ่งามนะครับ กะถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้มีแต่ฉีดพ่นอย่างเดียวนะครับ ฝั่งนี้ทั้งฉีดพ่น ทั้งใส่ปุ๋ย ทั้งฉีดพ่น ทั้งใส่ปุ๋ยทางดินนำนะครับ ฝั่งนี้ฉีดพ่นอย่างเดียวนะครับ เหลืองแล้วครับ น่าน59นะครับ เบอร์ 17 กับเบอร์ 18 นะครับ พี่น้อง ใกล้สิได้กินข้าวใหม่ละ นี่นะครับ ประมาณวันที่ 13 14 นี่ก็น่าสิได้เกี่ยวนะครับ 13 14 พฤศจิกายนนี่ครับ วันนี้ก็วันที่ 1 ครับ วันหวยแหลกนะครับ วันนี้ แต่ว่าผมบ่ได้ซื้อครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ น่าน 59 นะครับ พี่น้อง ปึ๊บ พุ้นนะ พุ้น เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง อันฉีดพ่นครับ นี่ครับ อันนี้ทั้งฉีดพ่นทั้งใส่ปุ๋ยทางดิน อันนี้ฉีดพ่นอย่างเดียวนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะครับ ฉีดพ่นแต่ปุ๋ยเกล็ดของกิฟฟารีนนะครับ นี่ครับ ทดลองปีแรกนะครับ คันได้ผลกะสิเฮ็ดนาปังกะสิฉีดเอานะครับ เพราะว่าปุ๋ยแพงหลายนะครับ ตอนนี้ยูเรียสอบละ 1,300 1,400 นะครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ เกิดมานะครับ อายุ 38 ปีก็หาเคยพ้อครับ ปุ๋ยยูเรีย 1,300 1,400 นะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ น่าน 59 นี่ครับ อันนี้เบอร์ 18 มันเหลืองแล้วครับ เบอร์ 17 น่าจะได้เกี่ยวทีหลังอยู่นะครับ เบอร์ 18 นี่เหลืองเบิดละนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เริ่มเหลืองเบิดแล้วนะครับ โยนห่างๆ นะครับ โยนห่างๆ นะครับ เปิดเบิ่งครับ แตกออกมาจอดกันคือเก่านะครับ พี่น้อง นี่ครับ เหลืองเบิดละพี่น้อง นี่ครับ พู้นนะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินจักสอบนะครับ ฉีดพ่นแต่ปุ๋ยทางใบของกิฟฟารีนนะครับ นี่ครับ เหลืองละ พู้นนะพี่น้อง เหลืองไปละ นี่ครับ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว แต่ว่าราคานี่ สุดยอดนะครับ ตกต่ำนะครับ ราคาส่ำปี 46 นะครับ เข้าปี 64 ราคาส่ำปี 46 นะครับ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้ครับ บ่เฮ็ดกะแนวเมื่อเฮาเป็นชาวนาเฮาก็ต้องได้เฮ็ดนะครับ พี่น้อง กะหาวิธีการลดต้นทุนเอานะครับ สู้ๆ กันต่อไปนะครับ ขาดการเหลียวแลนะครับ จากรัฐบาล เฮาก็ปรับนะครับ ปรับตัว ปรับวิธีการใส่ปุ๋ยเอานะครับ ของผมก็นี่เด้ครับ ฉีดพ่นเอา ก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะครับ ถึงฮวงสิบ่ใหญ่แต่ว่าก็ลดต้นทุนนะครับ 12 ไร่เบิดประมาณ 4,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฉีดสี่รอบนะครับ ฉีดพ่นสี่รอบนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินครับ ฉีดแต่ปุ๋ยทางใบ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับ น่าน 59 นะครับ นะครับพี่น้อง เอา จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ให้กำลังใจช่องแรปเปอร์การเกษตรได้เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ